และก็ผู้ชมการแข่งขันระหว่างทีมวิชั่นกลาสหาดวอนและ ทีพีเค รายชื่อผู้ ลง การแข่งขันในครึ่งเวลา เริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ กลับมาที่ทวีชัยพานะ ดึงหลบได้แล้วก็มีโอกาสยิงโอ้โหขึ้นทิ้งออกมา เอาดักได้ครับชัยยาพร้อมอีกครั้งหนึ่งครับ super save สองครั้งต่อเนื่องเลยวิทยาป้องพา วิชัยกับพิสิทธิ์ครับพิสิทธิ์ลงกลางมาโอ้โหตัวที่เดินหนีกำแพงไปครับ ขึ้นไปแล้วปั่น เปิดย้อน ลงอีกครั้ง โอ้แล้วจบเกมครับเสมอกันหัดบอลเสมอแบบสนุกกับ โอ้ เซฟ โอ้เซฟ พุ่งมาถึง โอ้โห โอ้ยิงเข้าครับแล้วก็ ทางผู้ตัดสินครับเอาให้ ผู้สนันครับรับเงินบำรุงทีมได้เลยครับจากกองและภูสนันครับ